ไม่หันพูดใครคุยกับใครในอุบลไม่รู้เรื่องนะ
ใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญนะวันนี้เรามีอาคารแต่ละอาคารนี้ที่แยกจุดย่อยๆออกไปเยอะมากนะคะซึ่งคุณสามารถหาได้ง่ายๆค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงโชว์เสียงกลองด้วยนะคะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอำนวยการแสดงโดยคุณ
ยาปัญญาธิกุลค่ะ
ดิฉันทิพย์กมลสิรินนทนชัยค่ะ
พวกเราสองคนนะคะรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการบนเวทีแห่งนี้นะคะในช่วงพิธีการและก็ช่วงเปิดพิธีในช่วงเช้าและทุกท่านค่ะคงจะได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าวันนี้ชเชฟโรเลตของเรามีรุ่นไหนกันบ้าง
ถูกต้องนะคะหลากหลายรุ่นที่น่าสนใจค่ะและ
กระทรวงมหาดไทย ท่าน สิทธิชัย โพสุรัตน์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด อำนาจเจริญ ท่านสุทธินันท์บุญมี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด อุบลราชธานี ท่านคันฉัตร ตันเสถียร กรรมการ ผู้จัดการบริษัท ธนบุรีประกอบยนต์จำกัด อดีตกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นท่านประธานหอการค้า จังหวัดอุบลราชธานี ท่านวินิต สิทธิบัตร ตลอดจน หัวหน้าส่วนราชการ ใน
สบายดีบ่? <laughs> Greetings, welcome V I Ps, members of the press, ladies and gentlemen. Congratulations to Khun Somchart and your team. Congratulations.
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณสมชาติแล้วก็ทีมงานของเจริญชัยกรุ๊ป
ชัยโกสุรัตน์ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นผมต้องกราบขอแสดงความยินดี กับทางเชฟโรเลตเจริญชัยที่ได้ เปิด ตัวในวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นมากเนื่องจากว่า
กรรมการผู้จัดการ บริษัท เจเนอรัลมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัด มิสเตอร์มาคอสเพอร์กี้ อดีตจังหวัดอำนาจเจริญ นายสุทธินันท์บุญมี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายพันฉัตรตันเสถียร ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติ มาเป็นประธานในงานเปิดโชว์รูม เชฟโรเลตเจริญชัยในวันนี้
กรรมการเครือเจริญชัยค่ะ
และท่านสุดท้ายขอเรียนเชิญคุณวีรชัย ชาวชาญกิจ อดีตกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะคะเราจะเข้าสู่พิธีการเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ สำหรับนะคะเชฟโรเลตโชว์รูมของเชฟโรเลตเจริญชัยที่ใหญ่ ที่สุดนะคะของประเทศไทย
และโอกาสนี้นะคะ
เชฟโรเลตเจริญชัย Grand Opening
ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับงาน Grand Opening กับเชฟโรเลตเจริญชัยของเราในวันนี้ค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโชว์รูมของเชฟโรเลตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและทันสมัยที่สุดค่ะ
เราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ไว้วางใจเชฟโรเลตเจริญชัยค่ะ
วันนี้นะคะพี่ๆสื่อมวลชนมาโอ้โห หลายแขนงเลยนะคะเก็บภาพความ ประทับใจนี้ไว้ได้เลยนะคะเป็นภาพที่น่าจดจำและสวยงามที่สุดเลยค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าการเปิดตัวโชว์รูมเชฟโรเลตเจริญชัย
ค่ะ
ยิ่งใหญ่สมกับโชว์รูมจริงๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มีครบทุกความต้องการนะคะ แล้วก็บริการที่ดี